ปิดช่องว่างในใจตนก่อนที่จะรักใครใหม่ เราแต่ละคนต่างได้ผ่านประสบการณ์ต่างๆในชีวิตของตัวเอง มีทั้งประสบการณ์ที่เป็นความทรงจำที่ดี และประสบการณ์ที่กลายเป็นความทรงจำที่ไม่ดี เป็นเหตุการณ์ฝังใจ ก่อให้เกิดเป็นความรู้สึกกลัว รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ หรือรู้สึกโกรธ รู้สึกเกลียด ความรู้สึกลบต่างๆเหล่านี้มันจะกลายเป็นช่องว่างที่อยู่ในใจของเรา ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ เพราะความกลัว ความรู้สึกเชิงลบ ความรู้สึกโกรธจะถูกกระตุ้นออกมาอยู่บ่อยๆ ในเวลาที่เราคิดถึงมัน หรือเจอเหตุการณ์ที่มากระตุ้นให้เรากลับไปนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เป็นความทรงจำเชิงลบที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ทุกครั้งที่เรารู้สึกไม่ดีร่างกายเราจะตอบสนองออกมาเป็น reaction เชิงลบเพื่อปกป้องให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นความเกรี้ยวกราดหรือความรู้สึกหดหู่ล้วนต่างที่ทำให้ตัวเองคิดว่าปลอดภัยแต่ทั้งความเกรี้ยวกราดและความหดหู่เป็นพฤติกรรมตอบโต้ที่ปล่อยพลังงานลบออกมายังสนามพลังงาน เมื่อเรามีวิธีการตอบโต้เชิงลบต่อสถานการณ์นะคะมันก็จะยิ่งสร้างขั้วพลังงานลบฝังในสนามจิตของเราและดึงดูดให้เราได้พบกับประสบการณ์เชิงลบที่เรากลัวประสบการณ์ที่ทำให้เราโกรธประสบการณ์ที่ทำให้เราหดหู่หรือเศร้าใจมากยิ่งขึ้นอีกประหนึ่งว่าเหมือนยิ่งเกลียดยิ่งกลัวยิ่งเจอเป็นเพราะว่าจักรวาลหรือสนามพลังงานแยกไม่ออกว่าสิ่งไหนที่เราต้องการเขารับรู้จากพลังงานที่เราปล่อยแล้วให้พลังงานที่เท่าเทียมกับคุณภาพพลังงานที่เราปล่อยออกอย่างสนามพลังงานไปดึงดูดทุกสรรพสิ่งให้ปรากฏขึ้นในสนามพลังงานรอบตัวของเราและเขาจะดึงดูดตามความเข้มข้นของการปล่อยกระแสพลังงานออกสู่สนามพลังงานไปดึงดูดทุกเรื่องราวทุกสถานการณ์ที่ตรงตามความเข้มข้นของความคิดที่เราปล่อยออกตรงตามความเข้มข้นของคำพูดอารมณ์และการกระทำที่เราปล่อยออกไปสร้างแรงดึงดูดต่อสถานการณ์ใดๆต่อสรรพสิ่งต่อผู้คนที่จะเข้ามาปรากฏให้กับเราตามพลังงานที่เราสร้างการดึงดูดออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าเราไม่ปิดช่องว่างที่อยู่ในใจของเราหรือถมช่องว่างในใจเราให้เต็มซะก่อนก่อนที่เราจะไปรักใครก่อนที่เราจะเดินหน้าชีวิตต่อไปความรู้สึกไม่ดีต่างๆมันก็จะใช้ชีวิตเรามันเป็นเหมือนผีที่หลอกหลอนชีวิตเราให้เราติดอยู่กับความกลัวติดอยู่กับความโกรธ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะลบความรู้สึกเชิงลบออกไปก็คือการที่เราต้องเข้าใจว่าเราเป็นต้นเหตุของการดึงดูดทุกสรรพสิ่งทุกสถานการณ์เข้ามาในชีวิตของเราเองทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรามันเป็นเพียงภาพสะท้อนของพลังงานที่เราเคยสร้างไว้ด้วยตัวเราเองทั้งสิ้น เมื่อเราเข้าใจในสัจธรรมแห่งความจริงของการปรากฏทุกสรรพสิ่งในชีวิตของเรา ภายใต้กฎแห่งธรรมชาติ ภายใต้กฎแห่งพลังงานอย่างถูกต้องแล้ว เราจะไม่โกรธ เราจะไม่เกลียดใครเลย เพราะเราคือต้นเหตุของทุกการปรากฏ เป็นต้นเหตุที่สร้างทุกการปรากฏของทุกสรรพสิ่งและสถานการณ์ในชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง และเราก็จะต้องเริ่มสร้างประสบการณ์ใหม่ที่ดี เพื่อทดแทนคุณภาพประสบการณ์เดิม ด้วยการคิดดี สื่อสารดี สร้าง action ที่ปล่อยพลังงานดี เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี การใช้พลังงานดี คุณภาพใหม่เข้าทดแทนคลื่นพลังงานเดิม สร้างประสบการณ์ชีวิตใหม่ที่ดี สร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี เข้าทดแทนประสบการณ์เดิม คุณภาพพลังงานที่เชื่อมโยงในความสัมพันธ์เดิมกับเรื่องต่างๆ พอเราเติมพลังงานดีมากพอ นานพอ จนถึงจุดตัดที่ผลลัพธ์ใหม่ปรากฏขึ้น เราก็จะได้รับผลลัพธ์ใหม่ ประสบการณ์ใหม่ที่ดีงาม ได้รับทุกสิ่งที่เราคู่ควรกับพลังงานดีที่เราสร้างได้ สรุปคือเราจะต้องเข้าใจอย่างถูกต้องว่าเราคือผู้สร้างชีวิตของตัวเราเอง เมื่อเรารู้ตัวว่าเราคือผู้สร้าง เราจะไม่โกรธ เราจะไม่เกลียด เราจะไม่กลัว และเราเข้าใจว่าความกลัวมันมาจากการปรุงแต่งที่เกิดจากจินตนาการเชิงลบในอดีตที่เราสร้างให้ตัวเราเองรับรู้เอง เพราะฉะนั้นเราเลือกเปลี่ยนชีวิตเราใหม่ได้ เลือกสร้างประสบการณ์ชีวิตใหม่ที่ดีได้ ด้วยการสร้างพลังงานดีใหม่เข้าทดแทน เติมพลังงานดีเข้าไปในทุกสมการความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับทุกเรื่องกับทุกความสัมพันธ์ที่เราต้องการสร้างให้ดีอดทน ภาคเพียรที่จะสร้างพลังงานดี ผ่านวิธีคิดที่ดี ผ่านการสื่อสารบนเส้นทางแห่งการสร้างการปล่อยพลังงานดี ผ่านทุกการกระทำในทุกรูปแบบที่สร้างชีวิตเรา และรู้สึกดีต่อทุกๆขณะเวลาแห่งการสร้างชีวิตของเรา รู้สึกดีต่อทุกการปรากฏขึ้นของทุกสรรพสิ่ง ทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรา เมื่อเราเติมพลังงานดีได้มากพอ ผลลัพธ์ใหม่ก็จะปรากฏขึ้น ถือเป็นการสร้างประสบการณ์ชีวิตใหม่ที่ดีให้กับชีวิตตัวเราเอง ด้วยตัวเราเอง ขอให้ทุกคนถมช่องว่างในใจตัวเองให้เต็มก่อนที่จะเดินหน้าชีวิตต่อ หรือก่อนที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้ความกลัว ความโกรธ หรือพลังงานลบใดๆ มาขับเคลื่อนความสัมพันธ์ หรือขับเคลื่อนชีวิตเรา แต่จงใช้พลังแห่งความดี พลังงานที่ดี ผ่านวิธีคิดที่ดี การสื่อสารที่ดี การลงมือสร้างชีวิตด้วยการกระทำต่างๆที่ดี บนความรู้สึกที่ดี ใช้พลังงานดีเป็นตัวขับเคลื่อนการสร้างชีวิตที่ดีของเรา บนเส้นทางแห่งการสร้างพลังงานดีกันนะคะ ขอทุกคนมีชีวิตที่มีพลังงานดีเต็มอิ่มในหัวใจ ถมช่องว่างในใจตัวเองให้เต็ม ปิดช่องโหว่ในใจตนด้วยตัวเองนะคะ Vivian The Wisdom Queen